Hello everyone สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูฟางข้าวอีกครั้งในรายวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาต่อจากเรื่องเดิมครั้งที่แล้วนะคะ ที่เรายังทำค้างไว้ในหัวข้อของ welcome นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือ Guess What Activity เล่มนี้เลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย Guess What Activity เล่มนี้นะคะ ไปที่หน้า 8 ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ พอนักเรียนเปิดหนังสือมาที่หน้า 8 เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็จะเจอรูปภาพแบบนี้ใช่ไหมคะ เขาบอกว่า read and number then listen and check ให้นักเรียนเนี่ยอ่านแล้วก็เติมหมายเลขลงไปนะคะ ว่าเหตุการณ์อันไหนเกิดก่อนเกิดหลัง เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวคุณครูจะพูดนะคะ ให้นักเรียนฟัง แล้วนักเรียนก็ดูว่ามันตรงกับ A B C D E หรือ F นะคะ ถ้ามันตรงกับอันไหนก็ให้ใส่ตัวเลขลงไปในอันนั้น แล้วเดี๋ยวคุณครูก็จะเช็คขึ้นให้อีกทีว่าถูกหรือผิด โอเคไหมคะ อันที่หนึ่งเนี่ยเขาเฉลยเอาไว้ให้ว่า This is our tree house. This is our tree house. We got a surprise for you. นี่คือบ้านต้นไม้ของพวกเราใช่ไหมคะ our ของพวกเรา พวกเราเนี่ยมีเซอร์ไพรส์ให้คุณด้วยนั่นเองค่ะ ถัดมาอันที่สองนะคะ อันที่สองฟังดีๆนะ Stand here, you hold iPod. Stand here, you hold iPod. เขาบอกว่าให้ยืนอยู่ตรงนี้นะ แล้วคุณก็ถือ iPod คืออะไรลูก หุ่นยนต์เอาไว้ ตรงกับอันไหน ตรงกับข้อ C นั่นเองค่ะ เอาเขียนหมายเลข2ลงไปที่ข้อ C นะคะ ถัดมาที่ 3 เขาบอกว่า This is iPod. Hello Ben, let's play. This is iPod. Hello Ben, let's play. ตรงกับอันไหนลูก ตรงกับข้อ B ใช่ไหมคะเขียนหมายเลข 3 ไปที่ข้อ B เขาบอกว่านี่คือ iPod แล้วเขาก็บอก แล้ว iPod ก็บอกว่า สวัสดีเบน เรามาเล่นกันเถอะนั่นเองค่ะ ถัดมาอันที่ 4 อันที่ 4 เขาบอกว่า Do you like animals? Do you like animals? แล้วเขาก็ตอบว่า Yes, I do. Yes, I do. คุณชอบสัตว์หรือเปล่า แน่นอนฉันชอบ ตรงกับข้อ F นั่นเองค่ะ ถัดมาเขาบอกว่า Oh dear, help แล้วเขาก็บอกว่า don't worry เบนใช่ไหมคะ เบนพูดว่า oh dear, help โอ้ช่วยด้วยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วคราวนี้เพื่อนเขาก็บอกว่า don't worry ไม่ต้องกังวลไปตรงกับอันไหนคะ ตรงกับข้อ D นั่นเองค่ะ และอันสุดท้ายก็คือข้อ A ใส่หมายเลข 6 ไปที่ข้อ A นะคะ เขาบอกว่า wow, what a big surprise and look, Ben, your lion. โอ้ นี่มันเป็นแบบว่าเซอร์ไพรส์ใหญ่มากเลยนะ แล้วเพื่อนเขาก็บอกว่า ดูนี่สิเบน นี่คือสิงโตของคุณนั่นเองค่ะ เขาชี้ไปที่กำแพงใช่ไหมลูก โอเค อ่านแล้วมา recheck กันอีกทีดีกว่าว่าเขียนตัวเลขลงไปในช่องถูกหรือเปล่า หมายเลข1นะคะ อยู่ตรงข้อ E หมายเลข2อยู่ตรงข้อ C หมายเลข3อยู่ตรงข้อ B หมายเลข4อยู่ตรงข้อ อะไรลูก F ค่ะ หมายเลข5อยู่ตรงข้อ D และหมายเลข6สุดท้ายนะคะ อยู่ที่ข้อ A นั่นเองค่ะ โอเค เสร็จแล้วให้นักเรียนดูถัดไปที่หน้า 9 นะคะ เขาบอกว่า What's missing? Look and draw then tick. What's missing? Look and draw then tick. ให้นักเรียนดูว่าอะไรมันหายไปนะคะ เสร็จแล้วก็วาดมันลงไป แล้วก็ติ๊กตรงข้อที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ เอ ดูซิเป็นรูปผู้ชายสองคนใช่ไหมคะนักเรียน เขากำลังทำอะไรกันคะ เขากำลังจะเตะอะไรสักอย่างใช่ไหม เพราะเขายกเท้าขึ้นมาทั้งสองคนเลย อันแรกเป็นเกมได้ไหม เป็นเกมกดได้ไหมคะ นักเรียนคิดว่าไง มันก็น่าจะแปลกๆใช่ไหม ใครจะมาเตะเกมกด แล้วถ้าเตะลูกฟุตบอล อ้อเป็นไปได้ไหม มีความเป็นไปได้เก็บไว้ก่อน หรือว่าเตะกล้องดีคาเมล่า เตะอะไรดี เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบ B ค่ะ เตะฟุตบอล ให้นักเรียนวาดรูปฟุตบอลลงไปในช่องกลมๆนะลูกไม่ต้องวงกลมเขียน B เหมือนครูนะ ให้วาดรูปลูกฟุตบอลนะคะ เนี่ยลายฟุตบอลลงไปตรงช่องวงกลมที่เขาว่างเอาไว้ให้ เสร็จแล้วก็มาติ๊กถูกค่ะ ตรงนี้ แบบนี้เลย โอเค อย่าลืมวาดรูปฟุตบอลนะ แล้วก็ติ๊กถูกลงไปในข้อนี้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนดูถัดมาด้านล่างข้อที่ 11 ค่ะ ข้อที่ 11 เขาบอกว่า trace the letters ให้นักเรียนน่ะเขียนตามเส้นปะลงไปนะลูกเห็นไหมตัว R กับตัว L ให้เขียนตามเส้นปะลงไป แต่ก่อนจะเขียนตามเส้นปะเนี่ยให้นักเรียนพูดตามคุณครู2ครั้งนะคะ ครั้งแรก The rabbit can run. The lion is lazy.
เอาใหม่อีกครั้งนะคะ The rabbit can run. The lion is lazy. เสร็จแล้วอย่าลืมเขียนตามเส้นปะลงไปด้วยนะคะ The rabbit can run. The lion is lazy. เขาบอกว่าอะไร กระต่ายเนี่ยวิ่งใช่ไหมคะ สามารถวิ่งได้ ส่วนสิงโตเป็นยังไงลูก lazy ขี้เกียจใช่ไหม ตามรูปภาพเลยนอนหลับนั่นเองค่ะ ถัดมาสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นเรื่องอะไรลูก Listen and circle L or R ให้นักเรียนฟังดีๆ แล้วก็วงกลมลงไปว่าคำศัพท์อันเนี้ยเป็นตัว L หรือเป็นตัว R นั่นเองค่ะ เหมือนข้อที่ 1 เขาบอกไปว่า robot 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 ตัว L หรือตัว R ตัว R ใช่ไหมคะ เพราะว่า R O B O T robot นั่นเองค่ะ ถัดมาเขาเป็นลูกศรตรงผู้ชายใช่ไหมลูก ชี้ไปที่ขาใช่ไหมคะ ขาภาษาอังกฤษเรียกว่า leg leg ขานั่นเอง อ่ะ leg มีตัวอะไรบ้างนะ L E G leg ขานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นออกเสียงเป็นตัว L ใช่ไหมคะ leg นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนวงกลมที่ตัว L ลงไป ถัดมา rabbit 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 ตัวอะไร ตัว R ใช่ไหมคะ ตัว R เพราะว่า rabbit มีตัวอะไรบ้างนะ R A B B I T rabbit กระต่ายนั่นเองค่ะ และอันสุดท้ายคือคำว่า lion lion ตัวอะไรลูก lion ตัว L ค่ะ ตัว L เขียนลงไปวงกลมลงไปลูก L I O N lion สิงโตนั่นเอง แต่วิธีการดูหรือวิธีการฟังจริงๆว่าเขาออกเสียงเป็นตัว L หรือตัว R เช่น ถ้าเป็นตัว L เนี่ย ลิ้นมันจะติดตรงนี้เพดานแบบนี้ lion เห็นไหม lion leg leg เห็นไหมลูก มันจะอยู่ตรงที่เพดานแบบนี้ lion leg แต่ถ้าเป็นตัว R เขาจะวางลิ้นเอาไว้ตรงกลางปากค่ะ เช่น robot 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 เห็นไหม rabbit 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 นั่นเองค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ให้นักเรียนอย่าลืมทำลงไปในหนังสือ Guess What Get Activity ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพอเปิดโรงเรียนมาคุณครูจะตามตรวจงานนะลูกนะทำถูกผิดมากน้อยขนาดไหนไม่ว่ากัน ขอแค่มีความรับผิดชอบแล้วก็ทำงานให้เรียบร้อยเท่านั้นเองค่ะสำหรับวันนี้ thank you for your attention ขอบคุณมากนะคะที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดี แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย